สวัสดียามแลงครับมื้อนี้ ขึ้นอ้อยเฮาก็แล้วครับ มาพักผ่อนใต้ฮ่ม ฮ่มบัก ส่มมอหรือบักสมอครับ มาพี่น้องมา กินส้มครับ อืม กับแจ่ว โอ้ย้อนแสงปลาแดกบองปลาแดกบอง ปลาแดกบองหอมๆนะครับ อืม อืม ส้มไปรวย กินกับอืม ป่นปลาแจ่วปลาครับ ส่มมอป่นกบ สุดยอด เป็นยาระบายอ่อนๆ อืม ต้นครับ ต้นบักสมอ บักสมอครับภาษากลางเอิ้นบักสมอ ภาษาอีสานเอิ้นบักสมอ หน่วยหลายเด้ ต้นเต็มเลย ลมดีดีมื้อนี้พี่น้อง ลมพัดวีวีครับ ผ้าสแลมขาด ลมแรงหลาย ใครเคยกินนะครับ คอมเมนต์ด้วยครับ บักสมอ แม่นบ่วะแม่นอยู่เนาะ บ้านเราเอิ้นบักส่มมอครับอีสานครับ กินกับแจ่วบอง เอาไปดองคือสิแซ่บเลย ปลาแดกบองนี่ ปลาแดกสุกนะครับ ห้ามกินปลาแดกดิบ อืม มื้อนี้ตัดตัดอ้อยครับแล้วครับมื้อนี้สิบไร่ครับ สิบไร่ครับ มื้อนี้ เรียบร้อยแล้ว สิบไร่ผ่านไปครับ เหลืออีก เหลืออีกสิบ อีกสิบประมาณสามสิบไร่ ไปอีกสามสิบไร่ครับเสร็จรถตัดบัดนี้ แปลงนี้เป็นหยังคือใส่คนตัด เพราะว่ามันบ่งามครับคันรถตัดมันสิเปลืองหลายครับ ใส่คนตัดขายสดครับ ตันละ พันห้าห้าสิบ ค่าเบรกร้อยหนึ่งเป็นพันหกห้าสิบ สิบไร่ก็หลายเติบครับ พอได้ใส่อยู่ อ่ะพอละคำสุดท้าย มันขี้แตก ไปครับพอกันไหมครับ